สนับสนุนโดย เอโร่สินค้าคุณภาพเพื่อมืออาชีพ by แมคโคร แมคโคร คู่คิดธุรกิจคุณ
สวัสดีครับ ต้อนรับเช้าวันใหม่กับรายการ Food Morning เมนูจานเด็ดกับผมเพชรกรุณพลเทียนสุวรรณครับ รายการ Food Morning เมนูจานเด็ดวันนี้ครับ เป็นช่วงเมนู Recommend ครับ มาดูกันครับว่า Food Specialist ของเราวันนี้เขาจะพาไปแนะนำให้รู้จักกับเมนูอะไรนะครับที่เป็นจานเด็ดไปดูกันเลยครับ
ช่วงเมนู Recommend
และตอนนี้ครับผมอยู่กับ Food Specialist ของเราครับเชฟณัฐินีปลอดทองหรือว่าเชฟจ๊อบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณเพชร
วันนี้เมนู recommend เป็นเมนูอะไรครับ
วันนี้เป็นข้าวอบหม้อดินทรงเครื่องค่ะ
งั้นมาดูกันครับว่าข้าวอบหม้อดินทรงเครื่องนี่มีความพิเศษยังไง
ใช่ข้าวอบหม้อดินทรงเครื่องนะคะโดยปกติแล้วเราจะต้องมีกลิ่นหอมของเครื่องเทศแต่วันนี้เรามีเครื่องปรุงตัวพิเศษเรียกว่าเป็นเครื่องปรุงสำเร็จรูปซอสอบวุ้นเส้นนะคะมานำเสนอให้ผู้ประกอบการลองใช้กันดูค่ะ
ครับผม ครับ นอกจากซอสแล้วมาดูกันครับว่ามีวัตถุดิบอะไรเพิ่มเติมบ้างครับ
ค่ะ
เห็นวัตถุดิบไปแล้วมาดูวิธีการทำกันครับ
ค่ะตอนแรกเดี๋ยวเราใส่น้ำมันโอเคใส่น้ำมันก่อนนะคะ
ผมช่วยดีกว่า
อันนี้เราใส่น้ำมันไม่ต้องเยอะมากเพราะว่าเรา
ประมาณ1 ช้อน
ประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะแล้วเพราะว่าเราต้องใส่ส่วนของมาการีนด้วยใช่เดี๋ยวขออนุญาตขอช้อนนิดนึง
1ช้อนชา อ๋อโอเค ได้ครับผม
ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาที่จะต้องชิมแล้วนะครับ เมนูอร่อยอร่อยง่ายๆแบบนี้อยากจะให้เชฟ recommend หน่อยครับ
ค่ะปัจจุบันนี้นะคะผู้ประกอบการร้านอาหารก็จะมีปัญหาเยอะมากเกี่ยวกับการเปลี่ยนพ่อครัวใช่ไหมคะรสชาติก็จะไม่คงที่แล้วก็ทำให้ควบคุมต้นทุนก็ลำบากเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะเครื่องปรุงสำเร็จรูปอย่างที่แนะนำวันนี้ก็คือซอสอบวุ้นเส้นเนี่ยค่ะก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยผู้ประกอบการค่ะในการควบคุมต้นทุนได้อย่างดีค่ะ
ใช่ครับ เหมาะสำหรับเจ้าของร้านอาหารนะครับและคนที่อยากจะมีร้านอาหารเป็นของตัวเองยังไงวันนี้ต้องขอบคุณเชฟจ๊อบมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับไปฟังเฉลยของสัปดาห์ที่แล้วก่อน แล้วก็ดูรายชื่อผู้โชคดีที่ตอบถูกได้รับของรางวัลดีๆจากเอโร่ครับสำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้นะครับถามว่าเมนูในวันนี้นะครับเราใช้ซอสชนิดใดในการปรุงอาหารครับถ้ารู้คำตอบแล้วส่งคำตอบของคุณนะครับมาได้ที่ www.facebook.com/tvfoodmorning นะครับผู้ที่ตอบถูกก็จะได้รับของรางวัลดีๆจากเอโร่ครับพบกับรายการ Food Morning เมนูจานเด็ดและผมเพชรกรุณพลได้ใหม่ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 7:30 น.ทางททบ 5 ครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
แมคโคร คู่คิดธุรกิจคุณ
ผลิตภัณฑ์ที่ร้านอาหารไว้วางใจ เพราะร้านไหนๆก็ใช้เอโร่
แล้วเราก็ใช้เอโร่สินค้าคุณภาพเพื่อมืออาชีพ